ทวนครับทวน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 
กรมธิดาแถบลงมา
ทวนหน่อยทวนหน่อยครับทวนหน่อย
ไปสองพอ
ลักไก่เด้ออย่าลักไก่เด้อ เจอด่านไปแล้วลำหนึ่งเมื่อกี้เนี่ยท้ายชอบลักไก่
ไปหอดกล้ามโค้งเหมือนกันทั้งนี้ แม่ว่านี่มันแม่
มันก็โค้งนี่เนาะแดงไปแดงตังลำไหนไปเลย
กัน
แดงได้กับได้เลยแดงออกนี่ตังรับปุ๊บซื้อเลย
เอาเอาซื้อเลยเนาะ ออกมาแล้วออกมาแล้ว เออ
เอาเลยสถานที่สะเทือนคำคุณและอันสาดุและจะมีดีทุกที่มุ่งมามันคุกมาแทนระเบิดกันเป็นพันต่างคนต่างไปต่างคนต่างนี้ต่างคนต่างคนต่างคนจะมีเริ่มคุณจะแรงแสงดีหอมไปลงน้ำสีแดงเป็นแผ่นประสักเปิดถึงว่าใจกับหงฟ้าหงเงินฟ้าตัวนี้ใส่ยังมันดีว่าตาตาตาหัวตาตาตาขายต่อไปหัวเริ่มสายขายเริ่มพันหัวเริ่มสายขายเริ่มพันไปยานไปตอนนี้เอาเลยหอมไปแถมคุณสถานล่าสุดจะมาสีมงกุฎเรือสำเร็จคุณพี่น้องจากจังหวัดศรีสะเกษไม่ใช่จะเซ่แล้วเจอไม่ใช่ว่าจากจังหวัดสุรินทร์ช้างใหญ่พี่น้องจากจังหวัดท่าหลงวัดเทพสุขทองทีมงานสุภาพจากวิสุภาพเริ่มจะทำงานเสมอแล้วตอนนี้เริ่มอัดกันมาเบียดมาแรงมาอัดกันมาแล้วจ้า เอาแล้วตอนนี้ดูไกลๆหัวไวๆท่านผู้ชมไม่ธรรมดาแล้วธิดาหอมไก่ธิดาหอมไก่เริ่มขยับมาก่อนแล้วเริ่มขยับมาก่อนแล้วแต่หงเหินฟ้าก็ไม่ยอมเหมือนกันหงเหินฟ้าเริ่มเบียดกันเริ่มเบียดเริ่มเบียดซีซีเริ่มเบียดจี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 มาติดแม่เรียกว่าใช้มือจี้ระเบิดจี้มีดจี้ก็ไม่อยู่แล้วจ้า โอ้ยไม่รู้จะจี้ไปยังไงแต่ตอนนี้โอ้โหหงเหินฟ้าเบียดมาไหมหอมไก่จะไปไหนไม่ยอมศักดิ์ศรีจะไม่ยอมหงฟ้าหงฟ้าเบียดมาไหนโอ้โหต้องยอมหงฟ้าตอนนี้สู้กับแชมป์ไม่ต้องคนเดียวใส่มาคุณยินดีหัวต่อหัวต่อสุรินทร์สีเกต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 
บุรีรัมย์
สุดท้ายก็ รวดเข้าเส้นชัย
ย้ายบานที่ลงกับบ้านเจ้าของเก่า
เฮ้ยคิดพอนะวุฒิ นอกจากคิดพอเมียคือคนบ้านตัว พี่น้อง